ครับเรียนประชาชนเรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับก็อยากจะขอขยายความสักเล็กน้อยนะครับถึงข้อกังวลบางประการนะครับที่พี่น้องประชาชนหลายส่วนนั้นอาจจะมีเกี่ยวกับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของเราครับอย่างที่คุณพิธาได้กล่าวไว้ครับว่าแม้ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้จะถูกปัดตกไปโดยรัฐสภาในวันนี้แต่พรรคก้าวไกลก็จะยืนยันในการเดินหน้าผลักดันวาระการกระจายอำนาจยืนยันจะเดินหน้าในการทำงานเชิงความคิดนะครับเพื่อรณรงค์และขอแรงสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนให้การกระจายอำนาจนั้นสำเร็จ เพราะฉะนั้นครับมันก็จำเป็นครับว่าหากประชาชนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งอาจจะมีความไม่สบายใจหรือความกังวลเกี่ยวกับข้อเสนอของเราบางประการเนี่ยเราก็จำเป็นที่ต้องชี้แจงนะครับผมก็ขอใช้เวลาสั้นๆในการชี้แจงหนึ่งประเด็นนะครับที่อาจจะมีความเข้าใจผิดอยู่บ้างนะครับหรือว่าความไม่สบายใจอยู่บ้างนั่นก็คือผลกระทบของข้อเสนอของเราต่อสถานะและบทบาทของข้าราชการส่วนภูมิภาคและผลกระทบต่อสถานะและบทบาทต่อเจ้าหน้าที่รัฐส่วนท้องที่อย่างเช่นกำนันและผู้ใหญ่บ้านนะครับผมขอย้ำอีกรอบนะครับอย่างที่คุณธนาธรกล่าวไว้นะครับว่าร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของเรานั้นจะไม่นำไปสู่การยกเลิกกำนันผู้ใหญ่บ้านแต่อย่างใดนะครับแต่อยากจะขยายความผ่านสามประเด็นนะครับซึ่งมีรายละเอียดทั้งหมดเป็นแถลงการณ์อย่างเป็นทางการใน Facebook Page ของทั้งคณะก้าวหน้าและก็พรรคก้าวไกลนะครับ ประเด็นที่หนึ่งครับเราต้องแยกเรื่องนี้เป็นสองส่วนนะครับราชการส่วนภูมิภาคกับเจ้าหน้าที่รัฐส่วนท้องที่นั้นถูกบริหารจัดการแตกต่างกันมีกฎหมายกำกับดูแลคนละฉบับ ราชการส่วนภูมิภาคนั้นประกอบไปด้วยจังหวัดและอำเภอ มาจากการแต่งตั้งนะครับในขณะที่เจ้าหน้าที่รัฐส่วนท้องที่นั้นมาจากการเลือกบางส่วนก็โดยตรงจากพี่น้องประชาชนบางส่วนก็มาจากการเลือกตั้งทางอ้อมนะครับสองส่วนนี้แยกออกจากกันและถูกบริหารจัดการกำกับดูแลด้วยกฎหมายคนละฉบับ มันประเด็นที่หนึ่งนะครับผมย้ำอีกรอบหนึ่งว่าร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของเรานั้นไม่ได้มีข้อเสนอใดๆที่เกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่รัฐส่วนท้องที่เลยมีเพียงแค่ข้อเสนอที่เกี่ยวข้องกับราชการส่วนภูมิภาคนะครับเพราะฉะนั้นถึงแม้วันนี้ร่างฉบับนี้ผ่านหรือถึงแม้นโยบายของก้าวไกลจะถูกผลักดันอย่างสำเร็จจะไม่ส่งผลกระทบใดๆต่อเจ้าหน้าที่รัฐส่วนท้องที่และจะไม่มีการนำไปสู่การยกเลิกกำนันผู้ใหญ่บ้านแต่อย่างใดอันนี้คือประเด็นที่หนึ่ง นะประเด็นที่สองครับแน่นอนครับข้อเสนอของเรามีบางส่วนที่เกี่ยวข้องกับราชการส่วนภูมิภาคแต่ผมก็ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับว่าข้อเสนอของเรานั้นจะไม่ได้นำไปสู่การยกเลิกราชการส่วนภูมิภาคโดยทันที แต่เราเพียงจะเสนอให้มีการจัดทำประชามติภายในห้าปีครับเพื่อในมุมหนึ่งคือเปิดให้สังคมนั้นมีการถกเถียงอย่างเต็มที่เพื่อพิจารณาถึงบทบาทและความจำเป็นของราชการส่วนภูมิภาคและก็ในอีกมุมหนึ่งคือเปิดให้คณะรัฐมนตรีนั้นมีเวลาในการทำแผนมารองรับอย่างรอบคอบและชัดเจนว่าหากผลประชามติออกมาแล้วมีการยกเลิกราชการส่วนภูมิภาคจริงเราจะวางแผนเพื่อรับมือและดำเนินการเรื่องนั้นอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นย้ำอีกทีว่าไม่ได้เสนอให้ยกเลิกทันทีแต่เสนอให้จัดทำประชามติภายในห้าปีพร้อมกับแผนรองรับที่ชัดเจนและระยะเวลาที่เพียงพอในการดำเนินงานนะ ส่วนประเด็นที่สามครับประเด็นสุดท้ายนะครับหาก มีการจัดประชามติภายในห้าปีและผลประชามติออกมาประชาชนผู้มีอำนาจสูงสุดของประเทศตัดสินใจสนับสนุนให้มีการยกเลิกราชการส่วนภูมิภาคเราจะวางหลักประกันสองอย่างครับ อย่างที่หนึ่งนะครับเราจะวางหลักประกันว่าแม้จะมีการยกเลิกราชการส่วนภูมิภาคแต่เราจะไม่ทำให้การยกเลิกราชการส่วนภูมิภาคนั้นทำให้ข้าราชการคนใดคนหนึ่งในส่วนภูมิภาคนั้นต้องตกงานหรือสูญเสียผลประโยชน์แล้วความก้าวหน้าทางอาชีพยังคงมีตำแหน่งแห่งที่ยังคงมีเพียงแต่ว่าอาจจะเปลี่ยนสังกัดไปอยู่กับส่วนกลางหรือส่วนท้องถิ่นนะครับอันนี้คือเพื่อให้ข้าราชการส่วนภูมิภาคนั้นได้สบายใจครับส่วนหลักประกันที่สองครับคือการวางหลักประกันว่าถึงแม้ผลของประชามตินั้นจะออกมาและมีการยกเลิกราชการส่วนภูมิภาคถึงแม้ราชการส่วนภูมิภาคจะไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงและเป็นคนละส่วนกับเจ้าหน้าที่รัฐส่วนท้องที่แต่หากมีการยกเลิกราชการส่วนภูมิภาคจริงเราก็ต้องมาเปิดบทสนทนาว่าแล้วเจ้าที่รัฐส่วนท้องที่ที่ยังคงอยู่กำนันผู้ใหญ่บ้านที่ยังคงอยู่นั้นเราจะกำกับดูแลอย่างไรหรือว่าจะสังกัดอะไรนะครับเนื่องจากว่าสมัยก่อนอาจจะมีการทำงานอย่างใกล้ชิดกับราชการส่วนภูมิภาคพอตัดขาดตรงนั้นไปก็อาจจะต้องมีการกำกับดูแลในรูปแบบอื่นนะครับและตรงนี้ผมคิดว่าจะเป็นจุดที่ดีนะครับในการที่เรามาร่วมกันออกแบบว่าจะทำยังไงให้การทำงานของกำนันผู้ใหญ่บ้านนั้นตอบโจทย์ขึ้นกว่าเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าตอบแทนเรื่องของความก้าวหน้าทางอาชีพหรือว่าเรื่องของการทำงานที่ยึดโยงกับประชาชนมากขึ้นนะครับผมชี้แจงสามประเด็นนี้นะครับซึ่งมีรายละเอียดชัดเจนนะครับอยู่ในแถลงการทางการในเพจของพรรคก้าวไกลแล้วก็คณะก้าวหน้านะครับแล้วก็หวังว่าวาระการกระจายอำนาจที่เราเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการกระตุ้นเศรษฐกิจในทุกพื้นที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการลดความเหลื่อมล้ำระหว่างพื้นที่นะครับเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการส่งเสริมประชาธิปไตยไปที่ฐานรากนั้นจะสามารถเกิดขึ้นได้ในประเทศนี้โดยไม่ละเว้นถึงความตั้งใจดีนะครับโดยคำนึงถึงความตั้งใจดีของข้าราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกคนในประเทศนี้ครับก็ขอชี้แจงสั้นๆเพียงเท่านี้ครับ